และนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีของทางร้านนะคะ เป็นน้องมูจินะคะ มูใจมินิมอลมินิใจสุดๆนะคะ น้องเขาเป็น sofabed นะคะ สามารถนั่งและก็นอน ตัวนี้นั่งได้ถึง 3-4 ที่นั่งเลยนะคะ ถ้าตัวเล็กๆอย่างเท่ากับแม่ค้าเนี่ยอาจจะได้ถึง 4 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าตัวโตๆหน่อยก็จะได้ประมาณสัก 3 ที่นั่งนะคะ ภายในพื้นที่นั่งของน้องไม่รวมแขนนะคะ จะอยู่ที่ 162 เซนก็ประมาณ 5 ฟุตกว่าๆ และแขนของน้องเขาค่ะ เปิดปิดเพื่อเก็บของได้นะคะ ก็คือสามารถใส่ผ้าห่มรีโมทใส่แบบสิ่งของกระจุกกระจิกได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบแบบว่านั่งดื่มไปด้วยดูทีวีไปด้วย เขาก็มีนะคะ เป็นว่าที่วางแก้วให้นะคะ น้องเขาสามารถปรับ ดึงนอนได้จ้า มีเชือกดึงได้อย่างง่ายๆเลยนะ นั่งก็ได้ค่ะสบายนะคะ ดูทีวีไปอะไรเรื่อยเปื่อยได้เลยนะคะอ่ะพอตอนกลางคืนนะคะ อยากจะรับแขกแบบเอาไว้นอนนะคะ พนักพิงค่ะ ก็สามารถนะคะปรับได้ถึง 3 ระดับ 90 องศา 45 องศานะคะ และก็ 180 องศาค่ะ สามารถปรับนอนได้เลยนะคะ สบายนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา sofabed ทั้งน่ารักสไตล์มินิมอลมินิใจนะคะ และก็อยากได้ฟังก์ชันที่สามารถปรับนอนได้ มีที่วางแก้วได้ มีที่เก็บของได้ แนะนำน้องมูจิรุ่นนี้เลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ใครที่แคปหน้าจอนี้ไปส่งฟรีทุกรายการนะคะ ราคาสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ